สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้สีสเปรย์ซึ่งเป็นสีโครเมียมสำหรับการซ่อมงานนะครับ เมื่อเราใช้งานไปนานๆวัสดุต่างๆที่เป็นพลาสติกหรือเป็นตัวเหล็กที่เป็นโครเมียมต่างๆอาจจะมีการลอกตามอายุการใช้งานนะครับเช่นตัวอย่างนี้นะครับจากวงแหวนขอบของไฟตัดหมอกนะครับของรถยนต์นะครับอันนี้เมื่อใช้งานเป็นนานๆก็จะมีการลอกเพราะว่าตัวเขาไม่ใช่เป็นโครเมียมโดยตรงนะครับดังนั้นเราจึงถอดออกมาเพื่อทำการซ่อมนะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับเราก็จะต้องมาทำความสะอาดโดยการขัดด้วยกระดาษทรายน้ำนะครับขัดขัดผ่านน้ำนะครับเพื่อให้ผิววัสดุเรียบนะครับหลังจากนั้นก็ทำการพ่นนะครับเป็นการพ่นรองพื้นครั้งแรกก่อนนะครับ เขย่ากระป๋องสเปรย์ให้ทั่วนะครับให้สีคนกันให้ทั่วแล้วจึงพ่นนะครับ พ่นให้ระยะห่างพอสมควรนะครับอย่าพ่นซ้ำที่เดิมนานๆนะครับเพราะจะทำให้สีเยิ้มออกมาเป็นก้อนนะครับให้พ่นให้กระจายกระจายไปนะครับหลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ สิบห้า นาทีนะครับเราค่อยมาพ่นรอบสองนะครับ พ่นให้ทั่วนะครับจนขึ้นเงานะครับ จริงๆแล้วลักษณะของสีมันก็จะคล้ายๆกับสีบรอนซ์เงินนะนะครับมันไม่ถึงกับออกมาเป็นแบบสีโครเมียมเหมือนเหมือนวัสดุที่ทำจากโครเมียมจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็ยังช่วยได้ดีกว่าเป็นสีที่เป็นสีบรอนซ์เงินอย่างในสมัยก่อนนะครับ สีตัวนี้นะบางทีเมื่อละอองมันไปโดนบางจุดมันจะทำให้สีด้านนะครับเป็นละอองดังนั้นเราต้องคอยพ่นซ้ำอยู่นะครับพ่นซ้ำจนก็ขึ้นเงามันออกมาเป็นลักษณะของโครเมียมนะครับ การพ่นซ้ำก็ต้องรอให้ทิ้งเวลาสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับให้สีมันแห้งก่อนแล้วค่อยพ่นซ้ำนะครับจะได้ว่างานที่ออกมาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ออกมาลักษณะใกล้เคียงกับโครเมียมนะครับอาจจะไม่เหมือนกับโครเมียมแท้ๆโดยตรงนะครับแต่ก็ยังพอพอใช้ได้ดีกว่าใช้สีบรอนซ์เงินนะครับราคาของสีอันนี้ผมซื้อมาจริงๆมันมีขายตามร้านก่อสร้างทั่วไปด้วยนะครับแต่ว่าผมซื้อมาที่ ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับราคากระป๋องละหกสิบห้าบาทอันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะแนะนำให้ใช้กันเผื่อใครที่จะชอบงาน ดี ไอ วาย มาซ่อมทำกันเองนะครับจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตอนแรกผมใช้เคฟล่านะครับเคฟล่าสีเงินปรากฏว่าไม่ค่อย work นะครับตอนนี้เราเอามาติดตั้งแล้วนะครับมาติดตั้งแล้วก็พอพอดูได้นะครับถึงอาจจะไม่ถึงเงาเหมือนกับเป็นตัวโครเมียมนะครับแต่ก็ยังดูว่ายังดีกว่าให้ปล่อยให้มันชำรุดอยู่นะครับ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ